กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 เสนอรายการ มรดกไทยปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมรดกไทยปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวของพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพสกนิกรในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ และในการเสด็จแต่ละครั้งนั้นนะคะ จะนำเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมไปผลักดันและส่งเสริม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะการศึกษานั้นนะคะ ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตค่ะ เพราะจะช่วยให้เด็กและเยาวชนนั้น สามารถเติบโตขึ้นไปได้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะกู๊ดพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้และชื่นชมอีกหนึ่งบทบาทของตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งนอกจากจะมีบทบาทหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารแล้วนะคะ อีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็คือการจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อมอบโอกาสทางด้านการศึกษาให้กับน้องเด็ก ๆ และเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านภักดีอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ ที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวตามพวกเรามานะคะ ณหมู่บ้านที่แทรกตัวอยู่ในแมกไม้ในป่าใหญ่ซึ่งถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขา ที่นี่ยังมีโรงเรียนเล็กๆ แสนอบอุ่นอยู่แห่งหนึ่ง เป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้ให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ได้มีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้เหมือนกับเด็กๆทั่วไป ทั้งนี้การจัดตั้งศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านภักดีในหมู่บ้านภักดีขึ้น ก็เพื่อยกระดับการศึกษาให้มีความเป็นมาตรฐานและเท่าเทียม อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดภาระของผู้ปกครอง เพราะแต่เดิมหากจะต้องศึกษาเล่าเรียน ผู้ปกครองจะต้องเดินทางไปรับส่งบุตรหลาน ซึ่งมีระยะทางที่ห่างไกลพอสมควร เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมบรรยากาศการเข้าแถวตอนเช้าของน้องๆเนี่ยดูแล้วอบอุ่นน่ารักมากเลยใช่ไหมคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูประพินค่ะ เป็นครูใหญ่ของที่นี่นะคะ ที่จะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาของโรงเรียนแห่งนี้ให้เราได้ฟังกันค่ะ คุณครูคะอย่างแรกเลยค่ะ อยากสอบถามถึงวัตถุประสงค์การจัดตั้งโรงเรียนที่นี่ค่ะ
อะค่ะเอาสืบเนื่องก่อนนะคะสืบเนื่องว่าเมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ค่ะมันเป็นพื้นที่ห่างไกล ห่างไกลความเจริญมาก แล้วความยากลำบากของผู้ปกครองเนี่ยค่ะในการนำลูกไปโรงเรียนมันจะยากมาก ก็เลยประชาชนเนี่ยในพื้นที่ก็คือทำหนังสือเลยนะคะทำหนังสือ ไปยังกองกำกับการบทบัญชาการที่44เนี่ยขอตั้งโรงเรียนนะคะเพื่อ เพื่ออย่างหนึ่งก็คือความมั่นคงเมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีความมั่นคงเลยนะคะก็คือ ในทรัพย์สินในชีวิตทรัพย์สินแล้วคือตั้งตรงนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อลดความยากลำบากให้มีความปลอดภัยมากขึ้นในการเดินทางส่งลูกหลานมาโรงเรียนก็เลยจัดตั้งศูนย์นี้มาในปี
อ๋อ อืม
2558 นะคะก็จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ไหนๆเรามาที่นี่กันแล้วใช่ไหมคะจะขอให้ครูประพินค่ะพาพวกเราเดินชมโรงเรียนกันหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมห้องสมุดก่อนนะคะ
อา ค่ะอ๋อมีห้องสมุดด้วย
ห้องสมุดพระราชทานนะคะ ของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าค่ะ ตอนนี้เด็กกำลัง อ่านหนังสือที่ตัวเองอยากอ่านนะคะอยากอ่าน
อ๋อ เอ๊ะแต่สังเกตดูอะค่ะคุณครูเหมือนจะมีตู้หนังสือพระราชทานด้วยแล้วก็มีมุมหนังสือรัชกาลที่9
ค่ะ ตู้หนังสือนี้เป็นหนังสือพระราชทานของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะคะพระราชทานมาทั้งหมดเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัวนี้ก็คือเป็น ข้างล่างนี้ก็คือเป็นสื่อการสอนเป็นแผนการสอนทั้งหมดที่เราใช้เรียนแต่ประถมถึง
อืมค่ะ
ประถม1ถึงป.6 อยู่ในนี้
คือน้องๆทุกคนที่นี่ได้ใช้หมดเลยอ๋อค่ะ
ได้ใช้หมดเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นสารานุกรมหนังสือพระราชทานของพระเทพเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้คือสามารถหาได้หมดเลยทุกเรื่องอยู่ในสารานุกรมนี้ทั้งหมดที่เด็กอยากรู้คือืสามารถดึงมาเปิดได้เลยนะคะ
อ ม โอ
ตู้นี้้มันเป็นหนังสือพระราชทานของร.9 นะคะร.9
อ๋อ
ร.9 ทำอะไรทั้งหมดอยากรู้ก็คืออยู่ในตู้นี้หมดเลยนะคะ
อืม อ๋อแล้วห้องต่อไปล่ะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นการเยี่ยมชมห้องพยาบาลนะคะ
ห้องพยาบาล
ห้องพยาบาลคือเป็นการรักษาพยาบาลเบื้องต้นบางครั้งเด็กอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เล็กน้อยนะคะ
อืม อาจจะแบบหกล้มลื่นล้มเป็นหวัดเป็นไข้
หกล้ม ลื่นล้ม ค่ะเป็นไข้ปวดหัวนิดหน่อยก็สามารถมา
อืม
พักมารักษาที่นี่นะคะนี่ก็คือตู้ยา
อืม คุณครูคะจากห้องพยาบาลเนี่ยค่ะเดี๋ยวเห็นตรงไปเนี่ยจะเป็นอนุบาล
ค่ะ
รูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนเนี่ยค่ะมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะห้องอนุบาลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาเรียนเขาจะมีหน่วยการเรียนของเขาเฉพาะเรื่องเป็นหน่วยๆนะคะไม่ได้เรียนว่าวันนี้กอไก่ขอไข่ไม่ใช่ก็จะมีหน่วยของเขาในการเรียนเดี๋ยวพามาชมนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้โฮนี่ได้ยินเสียงอยู่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี้เป็นเด็กอนุบาล2กับชั้นอนุบาล3มาอยู่ด้วยกัน
แต่เห็นมีสอนทั้งเรื่องของตัวเลขเนาะมีตัวหนังสือมี อาชีพมีหลายอย่างมากเลย
อาชีพ อันนี้คือเตรียมความพร้อม
อือฮึ
ที่จะขึ้นป .1
โอ้
ทุกคนเนี่ย จะต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยรู้พยัญชนะรู้สระรู้ตัวเลขรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ
อืม ภาษาอังกฤษด้วยโอ
ค่ะรู้อาชีพข้องตัวเองคือสามารถเรียนรู้ทั้งหมด
อืม
เพื่อเตรียมตัวเองที่จะขึ้นชั้นป .1
อื ม แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณครูคะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่อะค่ะเขาได้ประโยชน์ในด้านไหนบ้างคะ
อะค่ะ ประโยชน์เลยใช่ไหมคะอันหนึ่งเลยก็คือผู้ปกครองเนี่ย ได้มีเวลาไปประกอบอาชีพเร็วขึ้นเร็วขึ้นจากที่ว่าต้องไปส่งลูกไกลๆใช่ไหมคะ
อา ค่ะ
มาส่งตรงนี้แป๊บก็ไปประกอบอาชีพของตัวเอง
โรงเรียนใกล้บ้านอืม
โรงเรียนใกล้บ้านอันที่สองเรามีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงผู้ปกครองสามารถเข้ามาเรียนรู้ แล้วเอาไปใช้ที่บ้าน
ค่ะ
นะคะอันที่สามนี่คือขยายสู่ชุมชนเอามาเรียนรู้แล้ว แล้วก็กลับไปขยายไปทำที่บ้านค่ะเขาก็เป็นการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของเขาแล้วมีสอนตั้งแต่การปลูกการเพาะปลูกการเก็บเกี่ยวการขายมีการสอนบัญชีครัวเรือนทุกอย่างคือเราสอนให้หมด
กระจายอา อืม
แล้วแต่ว่าผู้ปกครองจะไปปรับใช้ได้ประมาณไหนแต่ทุกอย่างในชุมชนก็คือโอเคดีขึ้น
อืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ
ก็เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เกิดเลยนะคะจนถึงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เลย
พูดถึงว่าจะเกิดไหมตั้งแต่ในท้องเลยมันจะ มีเป้าหมายหลักของพระองค์นะคะ8เป้าหมายหลัก34ตัวชี้วัดตัวนี้ครอบคลุมตั้งแต่เด็กในท้องจนถึงชุมชน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าสามารถทำตามนี้ได้หมดทุกอย่างก็ perfect มาก
อืมค่ะโอ้โฮดูแลกันจริงจังมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าแต่คุณครูคะเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเด็กๆชอบเรียนภาษาอังกฤษมากใช่ไหมคะมีความฝันค่ะคุณครูว่าอยากจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยวจะขอไปสอนภาษาอังกฤษน้องๆนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ จากสอนปไหน
อ่าป2ก็ได้ค่ะ
อ๋อเล็งแล้วใช่ไหมคะอ๋อเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ
ลองดูค่ะ
ไปค่ะไปสอนน้องๆกัน สวัสดีค่ะน้องๆพี่กู๊ดนะคะ วันนี้คุณครูพี่กู๊ดจะมาสอน ภาษาอังกฤษนะคะ เราเริ่มจากอะไรดีคะอันนี้ไหมอันนี้อะไร แปลว่า เยี่ยมมากอันนี้ล่ะคะอันนี้ สีน้ำเงินอุ้ยเก่งนี่ตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ โอ้ yellow พูดเสียงดังมากเลยแปลว่าอะไรคะ เราไม่ไปตามนี้แล้วเราลงมาข้างล่างก่อนอันนี้อะไรคะ อุ้ยเก่งสี อยากจะบอกว่าการสอนเด็กๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะแต่เด็กๆที่โรงเรียนแห่งนี้มีความน่ารักสดใสและเก่งกันทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งที่ซึ่งมีความโดดเด่นของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านภักดีนั่นก็คือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ มีประโยชน์มากๆนะคะ ทั้งกับนักเรียนแล้วก็กับชุมชน อยากจะให้เล่าถึงที่มาที่ไปแล้วก็วัตถุประสงค์อะค่ะคุณครู
โรงเรียนตชดเนี่ย ด้วยรับความเมตตาจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าว่า
ค่ะ
จะต้องดำเนินการโครงการพระดำริ8โครงการ และโครงการศึกษาเพื่ออาหารกลางวันเป็นหนึ่งโครงการที่จะต้องดำเนินการเพื่อเลี้ยงนักเรียน เราประกอบเราปลูกผัก เราเลี้ยงไก่ เราเลี้ยงปลา และก็คือเอาไปประกอบเป็นอาหารกลางวัน ที่ให้มีอาหารที่มีคุณภาพนะคะ
อืม
แล้วเด็กเนี่ย ได้เจริญเติบโตตามวัย แล้วก็สืบเนื่องไปถึงการเรียน ถ้าเด็กเราอิ่มนี่ค่ะ
ค่ะ
เด็กอิ่ม
อา
สมองก็มันต้องเปิด รับการเรียนรู้ นี่ก็คือเป้าหมายของโครงการเกษตรอาหารกลางวัน และก็ถ้าผลผลิตเราเห
อ๋อ อาค่ะ
ลือจากการบริโภคแล้วนะคะ ก็คือเป็นแปรรูป
และอย่างถ้าสมมุติมีผลผลิตเยอะล่ะคะคุณครู
ผลผลิตเยอะณช่วงเวลาตอนนี้นะคะ ช่วงตอนเย็นๆเนี่ยเหมือนผักเนี่ยค่ะ มันเยอะแยะมากมาย ผู้ปกครองเนี่ยค่ะ สามารถเข้ามาซื้อผักของเราได้
ค่ะ
เป็นผักอินทรีย์นะคะ อินทรีย์ปลอดสารพิษ 100% มีทั้งผัก มีทั้งไข่
แล้วเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับคนที่สนใจได้มาเรียนด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ มีโรงเรียนข้างเคียง เช่นโรงเรียนบ้านสันติ1โรงเรียนพัฒนา9
ค่ะ
โรงเรียนบ้านฉลองชัย เข้ามาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ให้เราเป็นพี่เลี้ยงนะคะ
อา ค่ะ
และอีกอันก็คือตัวอย่างที่ทำให้ดูผู้ปกครองดูคือว่าในช่วงฤดูฝนเหมือนตอนนี้ค่ะฤดูฝนเราไม่สามารถปลูกในพื้นดินได้
อาค่ะ ค่ะ
เราก็ยกมาเป็นโต๊ะแบบนี้
อ๋อ
ใส่เข่งใส่กะละมังชายคาก็คือได้หมด คือเป็นการแก้ปัญหาในการ มีผักไว้ทานได้ตลอดทั้งปีนะคะ
อาค่ะ อย่างงี้นี่เองคล้ายๆกับเป็นตัวอย่างให้ประชาชนเนี่ยได้มาขยายผลต่อไปด้วย
ตัวอย่าง ใช่ค่ะเอาคราวนี้กลับมานิดนึงนะคะก็คือเรื่องแหนแดงนี่ตัวใหม่
ค่ะ อาข้างหน้านี้
ตัวใหม่ก็คือตัวนี้แหนแดงนี่เป็น พืชผักวิตามินนะคะ
ค่ะ
มีโปรตีนสูง เราเสริมให้แม่ไก่ไข่
อ๋อค่ะ
เพื่อไว้ไข่เนี่ยเมื่อให้แม่ไก่เนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไข่ได้เยอะขึ้น
ค่ะ อา
ยืดระยะเวลาของการไข่
ค่ะ อ๋อ
ยาวนานขึ้นเนี่ยค่ะ
นอกจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแล้ว ที่นี่ยังมีอีกหลากหลายโครงการที่เข้ามาช่วยพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ให้กับเด็กและเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการศึกษาของประเทศ รวมไปถึงมีการปลูกฝังเรื่องจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ยังมีอีกหลายโครงการเป็นประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนอีกมากมาย คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกูอยู่กับคุณครูประจำชั้นป .2 นะคะแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วยแล้วก็ได้รับทุนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้เล่าถึงตอนที่ได้รับทุนหน่อยอะค่ะ
ค่ะตอนศึกษาอยู่ชั้นป .6 อะค่ะก็เป็นเด็กนักเรียนที่มีความใฝ่ฝันอยากเรียนต่อแล้วก็บางมีผลการเรียนอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็ได้ไปสอบแข่งขันกับเพื่อนนะคะก็เลย
อ๋อค่ะ
ได้รับทุนตรงนี้ค่ะ
อ๋อเป็นทุนอะไรอะคะ
ค่ะ เป็นทุนในพระราชานุเคราะห์ค่ะเป็นทุนของสมเด็จพระเทพที่ส่งเสริมให้นักเรียนที่จะเรียนต่อค่ะได้มีทุนการศึกษาตรงนี้ค่ะ
อืมค่ะตอนนั้นที่เราได้ทุนเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็รู้สึก ดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าที่บ้านเป็นมีฐานะครอบครัวยากจนก็คือว่าเราจะได้มีทุนตรงนี้ค่ะเพื่อศึกษาต่อค่ะ
อืมแล้วแต่จริงๆเป็นคุณครูอะค่ะไปสอนที่ไหนก็ได้ทำไมเราถึงอยากกลับมาสอนที่นี่คะ
จริงๆที่อยากกลับมาสอนนี่เพราะว่าเราหนึ่งเลยค่ะเราจะได้พัฒนาบ้านเกิดของเรา
ค่ะ
ค่ะเราจะได้กลับมาดูแลน้องๆในหมู่บ้านของเรา
อ๋อค่ะ
จะได้แบบต่อยอดการศึกษาให้เขาเพื่อให้เขาได้ออกไปสู่โลกภายนอกค่ะจากเพื่อนจากพี่ก็มาเป็นคุณครูที่นี่ค่ะ
อืมแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่เราได้รับเนี่ยนอกจากจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วมันยังส่งต่อไปให้กับผู้คนให้ครอบครัวให้คนในชุมชนที่นี่ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเรามีความภูมิใจยังไงบ้างคะที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนที่นี่อะค่ะ
ภูมิใจมากค่ะเพราะว่าเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของน้องๆที่จบไป มีการศึกษาต่อข้างนอกมีงานทำที่ดีแล้วก็จะได้กลับมีเราเป็นตัวอย่างจะได้กลับมาพัฒนาบ้านเกิดของเขาอีกค่ะ
อืมให้ดีๆยิ่งขึ้นอาค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ได้เห็นบรรยากาศความน่ารักความสุขและก็รอยยิ้มของทั้งน้องๆนักเรียนศิษย์เก่าแล้วก็บุคลากรทางด้านการศึกษาของที่นี่แล้วนะคะเชื่อเหลือเกินค่ะว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุดเลยนะคะก็คือการมอบการศึกษาที่มีประสิทธิภาพให้กับน้องๆที่นี่ค่ะเพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตและมีอนาคตที่ดีค่ะและถึงแม้หมู่บ้านภักดีอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาจะเป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะแต่ก็ยังมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อให้น้องๆที่นี่มีคุณภาพชีวิตที่ดีและได้รับการศึกษาที่ดีทัดเทียมกันนั่นเองค่ะต้องขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่นำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับประชาชนนะคะคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 www.isoc5.net และในตอนต่อไปนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลาที่มีส่วนสำคัญในการมอบโอกาสทางด้านการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะติดตามชมนะคะคุณผู้ชมคะสันติสุขจะกลับคืนสู่ชายแดนใต้ภายใต้ร่มพระบารมีของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ